นึงอ่ะพี่คิวนะคะคุณวัชเรนทร์ จงยรรยงผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบล.โกลเบล็กค่ะสวัสดีค่ะพี่คิว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีวันตลาดไบโพล่าอีกหนึ่งครั้งนะคะพี่คิว
โอ้ ยากมากเลยนะครับ
ดูเดี๋ยวตบขึ้นตบลงเดาอารมณ์เขาไม่ถูกเลย
โอ้ คือ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมัน
นะคะค่ะมุมมอง ภาพรวมตลาดยังไงดีคะพี่คิวในช่วงนี้อืม
วันนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะฮะก็คือหลังจากที่แบบตลาดพิจารณานู่นนี่ คือต้องบอกว่าประเด็นของคุณเศรษฐากับพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกเลื่อนออกไปเป็น เดือนกรกฎาคมต้นเดือนนะครับ ก็ทำให้
อืม
แต่ว่าประเด็นสวเนี่ยมันพิจารณาออกมาแล้วนะครับก็ไม่ขัด
ค่ะ
ก็ไม่ผิดเนอะก็เดินหน้าต่อได้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็คุณทักษิณก็ได้ประกันตัวออกมานะครับก็คือจริงๆเซนติเมนต์มันค่อนข้างโอเคนะแต่ว่า <laughs> ตลาดเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับก็โดนขายลงมาต้องดูว่าวันเนี้ย ผมเดาว่าให้ผมเดานะต่างชาติก็ยังขายอยู่ นะครับแต่ยังไม่เห็นยอดนะแต่ว่าเราอาจจะเป็นต่างชาติที่ยังขายอยู่เพราะว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองยังไม่สิ้นสุดมันจะไปทราบผลหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็น
อืม อืม
ช่วงกลางเดือนหน้าไปเดือนนี้ก็เลย
ค่ะ อืม
ยังไม่มีปัจจัยอะไรที่แบบได้ตลาดขึ้นมาแต่ว่า มันก็ควรยืน1,300นะแต่ยืนไม่ได้เนี่ยก็ นิดนึง นะครับ
เป๋ๆค่ะ <laughs> อืมอ่ะก็ยัง
อืม เล่นยากมากนะครับ
ใช่ค่ะพี่และอย่างนี้เนี่ย
คือต้องบอกว่าตัวเช้าเช้าเนี่ยตอนมีตัวที่แบบบวกบวกขึ้นมาเนี่ย ปิดตลาดเนี่ยแทบจะเหลืองเลยนะครับก็
อืม
ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ากลับยืน1,300ไม่ได้นะครับก็
อืม
ค่อนข้างยากพอสมควรเลย
เหมือนเสียงพี่คิวหายไปค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่คิวพูดดังขึ้นอีกนิดนึงเนาะฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล ได้ยินได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับฮัลโหล
อ่าโอ
โอเค
ค่ะได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วเมื่อกี้หายไปนิดนึงค่ะพี่
ครับผม
อืม
ก็เรียกว่าตลาดค่อนข้างยากก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ
ค่ะอ่ะเรามาระวังกันนะสำหรับตลาดช่วงนี้นะคะแล้วมีหุ้นตัวไหนที่ ยังพอไหวอยู่บ้างคะเรียกว่า
<laughs>
มีไหมคะพี่
ก็จะเห็นว่ามี CPF นะครับวันนี้ปรับตัวขึ้นค่อนข้างดีเลยนะครับก็ โวกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเส้นได้นะครับแล้วก็วอลลุ่มเข้าด้วย นะครับสโลโซเพิ่งส่งสัญญาณซื้อนะครับต้านแรกอยู่ที่ 22.80 บาทต้านถัดไปอยู่ที่ 23.30 บาทนะครับแนวรับ 22.10 บาทแล้วก็จุด stop ตอนที่ 22 บาทจริงๆวันนี้ถ้าเกิดว่าตลาดเนี่ยแข็งๆเนี่ยจะ
ค่ะ
CPF เนี่ยจะสวยมากเลยนะครับพอมันย่อลงมาก็
อืม
ถอยลงมานิดนึงนะครับต้องบอกว่าราคาหมูในจีนปรับตัวขึ้นนะครับเป็นผลดีกับตัวเขาด้วยนะครับวันก่อนเนี่ยมันเจอแรงขายลงมาแล้วก็ไม่หลุดวันนี้เนี่ย
อืม
rebound กลับค่อนข้างแรงนะครับก็เรียกว่าเป็นสัญญาณซื้อสำหรับ
อืม
CPF
ค่ะ CPF
ครับ
CPF นะคะค่ะ อืม
อีกตัวหนึ่งนะครับฮาน่า
ตัว
ฮาน่าแข็ง
อ๋อ
พอสมควรเลยหุ้นอิเล็กเนาะหุ้นกลุ่มอิเล็กวันนี้ค่อนข้างแข็งนะครับก็กลับมายืนเหนือเส้น
ค่ะ ค่ะ
EMA ทุกเส้นเลยนะครับสำหรับฮาน่าแล้วก็ volume สะสมด้วย
อืม
นะครับสโลสโตมีสัญญาณบวกนะครับต้านแรกอยู่ที่ 48 ต้านถัดไปอยู่ที่ 50 บาทนะครับแนวรับอยู่ที่ 45.25 บาท จุด stop loss ที่ 44.75 ครับ
ค่ะอ่ามีสองตัวใช่ไหมคะพี่คิว CPF กับตัวฮาน่าใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมแต่อาจจะเป็นในลักษณะ trading สั้นๆนะเพราะว่าตลาดเนี่ยมันยังไม่นิ่งเลยนะครับเล่นยากค่อนข้างพอสมควรนะครับ
อืม อืมอืมนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนพี่คิวให้กำลังใจกับนักลงทุนนิดนึงนะคะว่าโอ้โหตลาดช่วงเนี้ย
<laughs> ไม่ไหวจริงๆนะครับกำลังใจไม่มีเนี่ยผมก็แบบโอ้ แย่มากเลยแต่ละวันคือต้องบอกว่าทั้งเดือนน่ะถ้าย้อนกลับไปประมาณ20วันทำการเกือบเดือนหนึ่งแล้วอะนะครับลงทุกวัน
อืม ค่ะ
ลงทุกวัน
อืม ใช่
ก็หวังว่า
ลงตลอดทาง
มันจะมีกฎ Arctic Rule เนอะออกมานะครับวันที่1กรกฎาคมที่จะมีผลบังคับใช้ก็หวังว่าหลังจากนั้นเนี่ย ตลาดเนี่ยน่าจะหา bottom เจอแล้วตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มั่นใจเลยว่า bottom มันอยู่ตรงไหนคือถ้าวันนี้มัน rebound กลับขึ้นมาได้เนี่ยยืนสัก 1,310 จุดเนี่ยเฮ้ยน่าสนใจหน่อย นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ยังยืนไม่ได้ ก็รอดูตลาดคือตลาดเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
sentiment ตลาดต้องนำนะหุ้นมันถึงจะสามารถยืนได้ก็อันดับแรกเนี่ย
อืม
sentiment ตลาดต้องให้โอเคก่อนนะครับกลับไปยืน
อืม
1,310 ให้ได้นะครับอันดับแรกเลย
ค่ะ อะ เขาก็เหมือนเล่นกับใจเราเนาะช่วงนี้เหมือนแบบเกมจิตวิทยาเหมือนกันเกมกลจิตวิทยาแต่ละตลาดแต่ละวัน
<laughs> โอ้ แต่ละคนนี่จะเป็นซึมเศร้าแล้วนะครับไม่ไหวเลยจะเจอแต่ละคนก็ส่ายหัวกันทุกคนเลยนะครับ
โอ
เจ้าหน้าที่ IC เองก็ส่ายหัวเหมือนกันนักลงทุนก็ส่ายหัว
้ ตลาด ใช่ค่ะใส่หัวจนคอเคล็ดไปหมดแล้วนะพี่คิวตอนนี้
ใช่คือถามแต่ละคนเนี่ยจริงๆที่คุยกันเขาก็ไม่อยากลงตลาดหุ้นไทยแล้วนะผมบอกเลยเพราะว่าเหมือนแบบ
<laughs> นะคอเคล็ดไปหมดแล้วค่ะ อืม
มันเป็นอย่างเงี้ย เขาก็อยากไปลงต่างประเทศอยากไปลงเวียดนาม
อืม
อยากไปลงอเมริกาญี่ปุ่นอินเดียอินโดอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนแบบ
อืม
ยี้ตลาดหุ้นไทยไปหมดแล้ว นะครับก็
อืม
แล้วใครจะซื้อถูกไหมเอาง่ายๆแล้วใครจะซื้อคือถ้า
อืม
คือเม็ดเงินก้อนใหม่มันยังไม่เข้ามา
ก็ตลาดหุ้นไทยไม่น่ารักอ่ะ
อืม เนอะมันเล่นมันค่อนข้างยากพอสมควรเลยครับ
ค่ะ วนในอ่างเลยทีเดียวเนาะค่ะพี่คิวขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้สำหรับ
ใช่ ครับผม
ข้อมูลนะคะอ่ะเป็นหุ้นสองตัวที่พี่คิวฝากไว้แล้วกันเนาะนั่นก็คือตัว
ครับ
ฮาน่านะคะกับ CPF สองตัวสองตัวแข็งแกร่งส่วนตลาดนั่นเองนะคะขอบคุณนะคะพี่คิว
ครับผม ครับ ครับผมครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะและนี่ก็คือข้อมูลนะคะที่พวกเราชาว Business Line and Life แล้วก็พี่ๆนักวิเคราะห์นะคะนำมาฝากนักลงทุนทุกๆคนนะคะก็